เด็กหญิงตัวน้อยคนนี้กินได้แค่ขนมปังขึ้นราเป็นอาหารในทุกๆวัน นับตั้งแต่เกิด เธอทั้งมองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงใดๆ เนื่องจากความเจ็บป่วยที่มีมาแต่กำเนิด เรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ แม่ของเธอก็เสียไปอย่างกระทันหัน โดยที่มินอาผู้น่าสงสารไม่เคยได้รับรู้เลย เธอยังคงเฝ้ารอแม่กลับมาทุกวันเหมือนเช่นเคย แม่ของเธอทิ้งหนี้สินไว้มากมายทำให้เหล่าเจ้าหนี้นอกระบบแวะเวียนมาทวงเงินไม่เว้นแต่ละวัน วันหนึ่ง จีฮุนได้แอบย่องเข้ามาในบ้านอย่างเงียบๆ หวังจะหาของมีค่าไปขายเพื่อใช้หนี้ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องน้ำและจากที่นั่นเอง เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งก็เดินออกมา แต่เธอดูเหมือนจะไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของจีฮุนเลย มินอาเดินตรงไปที่โต๊ะหยิบขนมปังขึ้นรา แล้วคลานเข้าไปใต้ตู้ นั่นคือที่ที่เธอใช้กินอาหารในทุกวัน จีฮุนตกใจกับภาพที่เห็น แต่ก็ยังพยายามค้นหาของมีค่าต่อไป เขาพยายามถามมินอาเกี่ยวกับของมีค่า แต่เด็กหญิงก็ยังคงนิ่งเงียบและกินขนมปังของเธอต่อไป ตอนนั้นเองที่จีฮุนตระหนักได้ว่ามินอาไม่ได้ยินและพูดไม่ได้ เขารู้สึกสงสารมาก เลยลองโทรหาพ่อของมินอา แต่กลับได้มาเพียงคำตอบที่เต็มไปด้วยความโกรธและหงุดหงิด จีฮุนจุดบุหรี่ขึ้นสูบแต่กลิ่นควันบุหรี่นั้นกลับทำให้มินอานึกถึงแม่ของเธอ ด้วยความดีใจ เธอจึงคลานออกมาจากใต้ตู้ แล้วเริ่มใช้มือเคาะพื้นเป็นจังหวะ จีฮุนรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ลองเคาะพื้นตอบกลับไป เมื่อมินอารับรู้ได้ถึงการตอบสนองนั้น เธอก็โผล่เข้ากอดจีฮุนทันที แต่เมื่อได้สัมผัสใบหน้าของเขา เธอก็รู้ว่านี่ไม่ใช่แม่ของเธอ เสียงร้องไห้ของมินอาดังไปถึงเจ้าของบ้านที่แวะมาพอดี เขาเข้าใจผิดว่าจีฮุนคือพ่อของเด็กจึงเอ่ยปากทวงค่าเช่าบ้านทันที จากจุดนั้นเอง จีฮุนก็ได้ไอเดียที่จะเอาเงินของเขาคืนจากหนี้ที่แม่ของมินอายืมไป เขาจึงนำโฉนดบ้านไป เพื่อจะจ่ายค่าเช่าล่วงหน้า และนำเงินประกันออกมา ตอนนี้จีฮุนตัดสินใจที่จะดูแลมินอา เขาซื้อบะหมี่ร้อนๆรสชาติอร่อยมาให้ เพื่อที่เธอจะได้เลิกกินขนมปังขึ้นราเสียที แต่มินอากลับกลัวอาหารแปลกหน้านั้น และคลานกลับไปหลบใต้ตู้อย่างเดิม ด้วยความโมโห จีฮุนจึงโยนขนมปังขึ้นราทั้งหมดทิ้งไป เมื่อเห็นว่าขนมปังของเธอหายไป มินอาก็ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว จีฮุนรู้สึกผิดเขาจึงไปซื้อขนมปังแบบเดิมมาให้ใหม่ ทันทีที่ได้กลิ่นที่คุ้นเคย มินอาก็กลับมาร่าเริงอีกครั้ง และค่อยๆ เริ่มไว้ใจจีฮุน ตอนนี้เธอจะคอยอยู่ใกล้ๆเขาเสมอ หากเพียงแค่เธอได้ยินหรือพูดได้ เธอก็อาจจะเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงคนหนึ่ง คืนนั้นมินอานอนหลับอยู่ข้างๆจีฮุน เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่แม่ แต่เธอก็ยังคงต้องการความรักความอบอุ่น เมื่อเห็นภาพนั้นจีฮุนก็ใจอ่อนลง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาก็เริ่มต้นดูแลมินอา และรับเธอเป็นเหมือนลูกสาวของตัวเอง แล้วถ้าเป็นคุณจะเลี้ยงมินอาไหม